สวัสดีวัยรุ่นยุค 90 ครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ พิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตบางแค กรุงเทพมหานคร โอ้โห ตกเย็นมา แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ รถเต็มหน้าร้านเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีรถคันไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับ คันนี้ JR นะครับ JRS 120 สุดยอดเลย แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะต้องเก็บงานนะครับ ขออนุญาตยังไม่เปิดราคา ราคานี่ JR นี่ ผมว่าราคาน่าจะประมาณแบบ ประมาณ 20 แล้วกันนะครับ ตั้งไว้ประมาณ 20 หรือไม่เกิน 22 ประมาณนี้นะครับ JRS นะครับ รถแบบเดิมๆเลยครับ ดูนะฮะ เดิมๆเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ติดเครื่องยังไม่ได้เช็คอะไรเลยนะครับ ก็มารีวิวให้ดูก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไม่เปิดราคาดีกว่า เดี๋ยวรอทำให้รถมันสมบูรณ์นะครับ ให้มันสมบูรณ์ทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดโอ้ตาเพชรด้วยไฟซีนอนด้วยนะครับ คันนี้ JRS Super ว่าอย่างนั้น โอ้โห วัยรุ่นยุค 90 นะครับ นี่กระเทย รถเดิมจริงๆ เพราะว่าเนี่ยสติกเกอร์สวิงอาร์มยังอยู่เลยครับโมโนครอสเนี่ย แล้วก็โอ้โหล้อเล็กๆเลย ยางก็เล็กล้อก็เล็ก ออกทรงแบบJR นี่คือถ้าผ่าท่อแบบดีๆ อาจยายแก้วปลายนี่เสียงโคตรเพราะเลยนะครับ รถสวยมาก รถเดิมๆเลยครับคันนี้ นี่ทุกอย่างบางแบบเดิมๆเลย เดี๋ยวผมต้องเก็บงานนะ ต้อง บอกท่านผู้ชมว่ามันต้องทำนะ รถดูแล้วมันน่าจะต้องทำโอ้อยู่ครบเลยอะแบตเตอรี่ยังเป็นแบตเตอรี่น้ำอยู่เลย สุดยอด เดิมจ๋า แบตเตอรี่น้ำนะครับกรองอากาศยังอยู่ครบนะครับ ถังน้ำมัน ถังออโต้ลูปอยู่ครบเลยครับ โอ้โห คันนี้น่าเก็บเลย รถเดิมๆเลยครับ ว้าว เบาะนี่นุ่มโคตรนุ่มเลย เบาะนี่หุ้มใหม่ กระเทยยุค 90 นะครับ JR ใครสนใจจองได้ครับ เดี๋ยวรอเก็บงานให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวขายอีกรอบนึง แต่ถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับ จองไว้ก่อนได้นะครับ ราคาไม่แพงอย่างแน่นอน รถสวยนะครับ รถสวยมาก โอ้ สวยจริง สวยจริงคันนี้ เลี่ยมๆเลยอะ่ะ ว้าว เจ้าของแบบขายทิ้งนะต้องบอกว่า นี่จะบอกว่ามี JR คันนี้นะครับ มีแดดนะครับ แล้วก็มีเซอร์ปิโก้นะครับ เจ้าของ FC จากลำปางนะครับ ประกาศขาย น่าจะแบบโละทิ้งเลย รถที่แบบเก็บสะสมมานานนะครับ แต่ว่าอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมาไล่เองว่างั้นนะครับ ก็คุยกันตกลงกันเรียบร้อย ยกขึ้นรถเลยนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ก็อีกคันนึงนี่แดดนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ อย่าบอกว่าไม่สวยนะ คันนี้ก็โอ้ล้อก็สวยอ่ะ ล้อสวยดุมแบบซี่ลวดยังใหม่ๆอยู่เลยครับหม้อน้ำมีเนียมแล้ว แล้วก็ตาเพชรนะฮะตัวนี้ นี่ โอ้ สวยสวย คันนี้ก็ยังไม่พร้อมขายเหมือนกันขอเก็บงานก่อนมัน เพราะว่าเท่าที่คุยกับเจ้าของนี่ประมาณอารมณ์ประมาณแบบต้องไล่ใหม่นะครับต้องไล่เครื่องใหม่ ไม่ว่าจะเรื่องไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไรอาจจะเป็นพวกเรื่องความนิ่งเรื่องคาบูเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวต้องไล่ก่อน นะโอ้แต่รถสวยนะคือรถสองคันนี่คือเจ้าของคนเดียวกันนี่นะฮะสังเกตการแต่งสิเบาะก็เหมือนกันล้อก็เหมือนกันนะครับทรงสไตล์คล้ายๆกันเลยแสดงว่าชอบแนวนี้มากอ่ะก็มีอาร์มอลูมิเนียมนะครับ นี่ โอ้สวยอะสวยเลยแหละแต่เครื่องนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะแต่ว่าเจ้าของก็น่าจะทำมาดีอยู่นะเพราะว่าดูจากตัวรถแล้วเนี่ยน่าจะทำมาดีคิดว่านะครับเพราะว่าดูเขาก็เก็บงานเก็บอะไรแบบใช้ได้นะครับไม่ได้แบบ คือมันเป็นรถเก็บอะ นะครับทะเบียนนี่ลำปาง33นะครับก็เอารถมาจากลำปางนะครับคันนี้ ข้างหลังนี่ก็เป็นดัมนะครับนี่ โอ้แกะโช้คก็นี่ครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ไล่น็อตด้วยนะ มีไล่น็อตนะครับ นี่ ไล่น็อตในไล่เลสนะครับไล่เลส ปั๊มหน้าก็ สวยแจ๋วเลยอ่ะใครอยากได้แดดคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บงานก่อนไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ช่างจะมีเวลาไล่ <laughs> ทำให้หรือเปล่าทั้งสองคันนี้มาอีกหนึ่งคันอันนี้มาจากกำแพงเพชร นะครับคันนี้มาจากกำแพงเพชรโนวา RS Super รถแม่งโคตรเดิมเลยแล้วก็ที่สำคัญล้อนี่แบบดี ID กาบโตนะครับแจแปนไว้อย่างนั้นนี่ DID ครับแต่ว่าล้อจะเก่าหน่อยแล้วก็รถคันนี้น่าเก็บตรงที่ว่ามันเป็นรถค่อนข้างที่จะเดิมมากๆนะครับดูจากนี่ครับ รถที่แบบน่าจะไม่ได้แบบผ่านการยำมาแล้วนะครับมันเป็นรถเดิมจริงสีเครื่องยังเป็นสีเดิมนะครับข้างในนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฝุ่นเขอะเลยนะครับน่าจะใช้งานอย่างเดียวเลยแล้วก็ครบเลยครับปลายท่อเดิมโอ้โหสวยอะ รถแบบเนี้ยที่ผมอยากได้นะใครมีแบบทักทายมาขายได้เลยนะครับรถที่มันไม่ใช่แบบเป็นรถแบบไปแต่งซิ่งหรือว่ายำมานะครับโนวาคันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บงานก่อนแต่มี FC ทักมาผมส่งรายละเอียดให้บอกว่าสนใจอยากจะจองไว้ก่อนก็ไม่รู้ว่าโอนจองมาหรือยัง <laughs> นะครับก็เดี๋ยวถ้าใครที่แบบสนใจลองทักมาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Nova RS Super คันนี้นี่ของดีหายากเลยชุดสีครบเลยนะครับรถแบบโคตรเดิมอ่ะแต่ว่ายังไงผมยังไม่ติดเครื่องนะเพราะว่าทุกคันนี้ต้องเก็บไล่เครื่องใหม่ทุกคันเลยนะครับอ่ะคันสุดท้ายเลยเซอร์ปิโก้โอ้โหแม่เจ้า คนถามมากันเยอะมากนะครับ Serpico คันนี้ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับก็ท่อเลดสวิงอาร์มอลูมิเนียมปั๊มนิชชินโอ้โหเสื้อ1724หม้อน้ำมีเนียมนะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบคันนี้ เนี่ยครับ ล้อคอมดาวนะครับยางใหม่ซี่ลวดใหม่นะครับ วัยรุ่นยุค90ของแท้เลยคันนี้ ผมว่าผมขายถูกๆเลยนะคันนี้นะ เนี่ยครับ สวยอะรถสวยเลยละครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับที่เอามาจากลำปางนะครับเดี๋ยวต้องมีเก็บงาน <coughs> ต้องมีเก็บงานนะสำหรับรถ <coughs> ขออภัยครับ แม่ พูดเยอะ โอเค นะก็นี่แหละครับตอนนี้ทั้ง4คันนี้จอดที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะครับใครสนใจคันไหนนะอยากจะได้ ทักมาแล้วกันนะครับ นะ JR Nova Dash Nova S Super แล้วก็ Serpico นะครับทุกคันมีเอกสารครบหมดเลยนะครับใครอยากได้คันไหนก็ ติดจองมาได้นะครับรถขอเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ยังมีอะไรอ่ะ ข้างในไม่มีรถแล้วนะรถที่จะขายจริงๆตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด5คันนะ TZ ยังเก็บงานไม่เสร็จ นะครับ TZR นี่ก็เดี๋ยวกำลังหาเสื้ออยู่หาเสื้อยังไม่ได้ นะครับแต่ว่ารถสวยเลยแหละนะครับเดี๋ยวยังไงขอเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สำหรับ FC ทุกท่านเลยใครที่แบบอยากจะขายรถนะครับ แบบต้องการเงินหรือว่าอยากจะใช้เงินนะอ่ะ กินน้ำชากันแล้วเหรอ <laughs> จบไหมนี่โนวาวันนี้
ไม่น่าจบ
ไม่จบ แหม เสียดายเนาะ
พรุ่งนี้พักเบรกถ้าไม่จบวันนี้ก็พรุ่งนี้พักเบรกแล้วโนวา
ถ้ามันไม่ติดคันนี้เนาะเราน่าจะได้เห็นแดดแล้วเนาะ
ก็คือนี่แหละ ต่อจากนี้ก็หมดแล้ว
<laughs> รถมันยำมา ไล่ยาก ไล่ไม่จบจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีอะไรยากแต่ว่าพอทำเข้าจริงๆก็โอ้โหยากเลยอ่ะ KR คันนี้เก็บงานเสร็จแล้วใช่ไหม ฮะ เก็บเสร็จแล้วนะครับก็ทำชุดบนให้ใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็ลูกค้าปิดการขายมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ทำให้นะครับเปลี่ยนบังโคลนหน้าแล้วก็ทำชุดบนให้ใหม่นะครับนี่ขายถูกๆเลยครับ KR คันนี้แต่ว่า FC ปิดการขายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงรอ FC มารับนะครับสำหรับ KR Max ส้มคันนี้ผมขายไป 49,000 นะครับ เนี่ย แล้วก็ทำชุดบนให้ด้วยนะเปลี่ยนบังโคลนหน้าให้ด้วยครับ โอ้โอเคโคตรคุ้มเลยเนี่ยครับก็ ประมาณนี้แหละครับนะครับวัยรุ่นยุค 90 นะ วันนี้รถเยอะมากเต็มหน้าร้านเหมือนเดิม คึกคักเหมือนเดิมใครที่สนใจ อยากจะขายนะครับทักทายมาได้นะครับ ถูกใจ ปิดให้เลยครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ